จากโย,ยงสินี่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 นาาสนใจแน่นะสวัสดีครับอิสานพ่อเจ้าครับพ่อใไญ่พ่อเอาเอียงหูมะเอียงหูมา,มาสิซึ้อันนี้ให้เบิง้งของเจ้ามันอ่อนมันหบวแข็งบ่าาฮมันบดแข็งวะที่ามาอิสานพ่อเจ้ามีของดีสิพาไปเอาเฮ้ยเขาปลาน้วกกนรถดเบิ้งดีๆสมุนไพรในปลาเฮาเนี่ย พี่น้องรู้จักกันบ่าว่าต้นนี้อย่างเป็นเขือเป็นเถาเหย้านะพี่น้องนะอันนี้คือต้นเขือตดหมาบ้านเฮานี่ยแหละยอดอ่อนมันจังสี่กินได้นะพี่น้องนะกินกับสมตำกินกับลาบกับปลนเหม็นเหม็นคือตดหมานั่นแหละแต่ว่ากินได้นะพี่น้องกินอัดสีแห้งๆเนี่ยแต่ว่าก็กินได้ครับแต่ว่าเมื่อน,นี้เขาบ่าได้เอายอดบ่ได้เอาใบมันเขาเสีเอาหากเอาหัวมันเลยเขือมันนะพี่น้องก็สีุ่่นละจ่อลงดินผุ่นละนะครับ พุดนะขุดลุลงไปพูดเลยสี่หายอีละขุดยาดีไปฝากพ่ออาวพ่อลุงเขาเอาขุดไมล่ละขุดเลยจึ๊นู่นเดี๋ยวขุดให้ดูค่ะขุดเข้าไปิอนนโอ้ดินมันสี่แข็งแทะบ่แข,แข็งนอกขุดลงไปดึงขึ้นมาด้วยละ่ะไงบ่โอ้โอนี่ต้องรุนนี่นะครับยาดีเสียวไปฝากพ่ออาวมื้อนี่ ามดีๆนะพ่ออาพ่อลุงหามาแล้วบอกถ้ <c oughs> าเรือตดนมาเนี่ย <c oughs> ความจริงมันมีสามอย่างนะพี่น้องอันนี้อีสานบุเจ้าเอาแบบให้พี่น้องเห็นต้นเห็นเครือมันเลยท้ายให้เห็นแบบเต็มขอให้พี่น้องหาให้ครบแล้วเห็ดตามที่อีสานบุเจ้าบอกจากโย,ย,ย,ย <c oughs> นซินี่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  <c oughs> สนใจได้นะนะตื่นใจเจ้าสามอย่างมีอย่างแน่เบิ้ง เอ้ <N ic ill ian> นี่ลากไอ้เขือตดหมานะครับหนึ่งละแล้วก็สองหากตำลึงนี่หรือว่าเท่าตำลึงได้นะพี่น้องนะแล้วก็สามลากปลาไหลเผือกนี่ลากปลาไหลปลาไหลเผือกนะครับที่อีสานพระเจ้าไปหามานะครับมีสามอย่างรับรองบกเกินสามมือดงวิธีการเฮ็ด ทุกอย่างต้องตากแดดให้แห้งนะพี่น้องนะทุกอย่างต้องแห้งนะครับโดยปริมาณน,นะพี่น้องให้ไอ้รากตําลึงกันรากตําลึงกันรากเครือต้นมานี่ปริมาณท่อกันนะแล้วรากปลายเผือกนี่ให้มันหน่อยหน่อยหน่อยกว่าอสองอย่างนะพี่น้องนะเพราะว่ารากปลายเผือกมันสิขมเอาลดความขมลงแล้วก็ไปต้มโดยที่ใส่น้ำ กะเอานะพี่น้องแล้วแต่ใส่หน่อยใส่หลายนะพี่น้องถ้าประมาณจังสี่กะประมาณลิตรหนึ่งน้ำนะเอานั่นเขาประมาณเอาต้มแล้วกะรอให้มันเย็นแล้วก็กอกใส่ขวดใส่โหลอยังแช่ตู้เย็นไว้กินเัดที่นี่วิธีการกินขอให้กินย้ำม,มือแรงก่อนนอนน่ะมือระเบกอเอาแค่มือละเป๊กนี่คือวิธีการต้มนะพี่น้องหรือว่าผู้ใดสดิดองก็ได้นะบอกไปยัง ไอ้น,นี่คือพูดถึงว่าคนบวกกินเหล่าแพ้กินเหล่าไก่กินมือละเป๊กเท่านั้นเองนะพี่น้องสองสามมือนะติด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 โปรดฟังซ้ำเพื่อความเข้าใจให้เอาหากเครือตดมาบวกกับหักเถาตำลึงหากตำลึงนะพี่น้องย่างละเท่ากันแล้วกับหักปลาไหลเผือกหน่อยกว่าสองอยางที่ว่ามานะพี่น้องให้มันหน่อยกว่าเท่านั้นเองแล้วก็ไปต้มน้ำต้มเท่าใดก็ได้ นะแล้วก็เอามาแช่ตู้เย็นไว้กินเมื่อละเปกเมื่อละเปกแหลงละเปกเคยอยกินเข่าก็แซบหลังเอวก็บ่ได้ปวดจังสี่อีกตั้งหากนี่ก็เป็นของฝากสําหรับคนที่ใจเอาใจมันน่ะไปแล้วแหละแต่ว่านอกสายนั่นมันบบสูล้ำมันบ่นนเอาล้ำน่ะตีลองหามาเฮ็ตเบิงถึงแข็งถึงแห้งถึงอึดถึงโวยใหญ่เว้าทุกเวยถึงใจเจ้าละสูตรนี่หักเจ้าแพงเจ้า จังเอามาบอกร้องหาเฮ็ดเบิงงเด้อสวัสดีครับเยี่ยมจริงจิง,จง